ในเช้าวันหนึ่ง ลุงสม ชายแก่ผู้ใจดี มีนิสัยอ่อนโยนและรักธรรมชาติเป็นชีวิตจิตใจ เดินทางไปพายเรือหาปลาในคลองใหญ่ ใกล้หมู่บ้านของเขา อากาศเช้าเย็นสบาย เสียงนกร้องและสายลมพัดผ่านใบไม้ทำให้หัวใจของลุงสมรู้สึกสงบ เขาพายเรือไปตามลำคลอง แกว่งแหหาปลาไปด้วยความตั้งใจ แต่สายตาของลูกสมบังเอิญเหลือบไปเห็นสิ่งของบางอย่าง ลอยอยู่ใกล้กอผักตบชวา ที่ขึ้นรกอยู่ตามริมคลอง สิ่งนั้นเป็นวัตถุกลมๆ ขนาดใหญ่กว่าฝ่ามือของเขาเล็กน้อย แต่ไม่ใช่ผลไม้หรือก้อนหิน มันลอยน้ำอยู่เพียงลำพัง ท่ามกลางกระแสน้ำที่ไหลเอื่อย ลุงสมหยุดพายเรือชั่วครู่ แล้วโน้มตัวไปจับสิ่งนั้นด้วยความสงสัยและระมัดระวัง เอ๊ะ นี่มันไข่อะไรกันนะ เขาพูดกับตัวเองเบาๆ ด้วยความที่ลุงสมเป็นคนมีเมตตา และเห็นแก่สิ่งมีชีวิตเล็กๆ เขาจึงไม่คิดทิ้งไข่ไว้ให้สายน้ำพัดไป เขาค่อยๆหยิบไข่ขึ้นมา วางลงในตะกร้าที่เตรียมไว้สำหรับใส่ปลาที่จับได้ ระหว่างทางกลับบ้าน ลุงสมคอยพลิกไข่ไปมาเบาๆ เพื่อไม่ให้ไข่ตกแตก เขาคิดไปว่ามันอาจเป็นไข่เป็ดหรือไข่ห่านที่หลงลอยน้ำมากับฝูงสัตว์ แต่ความรู้สึกบางอย่างทำให้เขารู้สึกว่า ไข่ใบนี้ไม่ธรรมดา มันเหมือนมีชีวิตอยู่ข้างใน เมื่อกลับถึงบ้าน ลุงสมวางไข่ไว้ใกล้เตาไฟที่บ้านของเขา เขาใช้ผ้าสะอาดห่อรอบไข่ แล้ววางบนเสื่อไม้ไผ่ เพื่อให้ความอบอุ่น ช่วยให้ไข่ไม่เย็นเกินไป เขานั่งลงมองไข่ด้วยความเอ็นดู พลางพูดเบาๆ ถ้าเจ้าเป็นลูกเป็ดหรือลูกไก่ ก็คงได้เพื่อนเล่นเพิ่มในบ้านเราแล้วล่ะนะ แต่ไม่ว่าเจ้าเป็นอะไร ข้าจะเลี้ยงเจ้าด้วยความรัก ค่ำวันนั้น ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง เสียงฝนโปรยลงบนหลังคา บ้านของลุงสมเต็มไปด้วยความสงบ แต่ในใจของเขายังคงเต็มไปด้วยความสงสัยและความตื่นเต้น เพราะไข่ใบนี้ช่างพิเศษแตกต่างจากไข่ธรรมดาที่เขาเคยเห็น ลุงสมปิดไฟ เข้านอนพร้อมความหวังใจเล็กๆว่า พรุ่งนี้เขาจะได้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างในไข่ และไม่ว่ามันจะเป็นอะไร เขาก็พร้อมจะดูแลมันด้วยหัวใจเมตตาเช่นเคย
หลายวันต่อมา หลังจากที่ลุงสมนำไข่กลับมาวางไว้ใกล้เตาไฟ ไข่ใบใหญ่ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ แรกเริ่ม ไข่เพียงแค่สั่นเบาๆ เวลาลมพัดผ่าน หรือเมื่อความอบอุ่นจากเตาไฟซึมเข้าไปในเปลือก ลุงสมสังเกตเห็นความผิดปกติ จึงนั่งเฝ้ามองไข่ทุกเช้าเย็น เขาก้มลงมองใกล้ๆ แล้วเอ่ยเบาๆ ด้วยความสงสัย เอ๊ะ หรือว่ามันจะฟักแล้วนะ และแล้วในเช้าวันหนึ่ง เสียงแตกของเปลือกไข่ก็ดังขึ้นอย่างเบาๆ แครก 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 ลุงสมใจเต้นแรง เขาค่อยๆโน้มตัวเข้าไปใกล้ไข่ เขาเห็นรอยแยกเล็กๆ ปรากฏบนเปลือก ไข่เริ่มสั่นและแยกออกทีละน้อย ในที่สุดเปลือกก็แตกออก จนเห็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ หน้าตาแปลกตา แต่มีดวงตากลมโต และผิวสีเขียวเข้มสดใส ลุงสมตาโตด้วยความตกใจ โธ่เอ๋ย นึกว่าจะได้ลูกเป็ดหรือไข่ห่าน กลับกลายเป็นลูกจระเข้ เขาใจเต้นแรงปนตื่นเต้น แต่ด้วยความเมตตาและหัวใจที่อบอุ่น เขาไม่รู้สึกกลัว เขารีบหาผ้าสะอาดมาห่มให้จระเข้ตัวน้อย แล้วค่อยๆยกมันขึ้นมาในฝ่ามือ ลุงสมพูดกับมันเบาๆ ราวกับพูดกับเด็กทารก เจ้าตัวเล็ก ไม่ต้องกลัวนะ ข้าอยู่กับเจ้า ข้าจะเลี้ยงเจ้าเอง ลูกจระเข้ตัวน้อย กระดิกหางเล็กๆ พลางส่งเสียงแผ่วเบาเหมือนเรียกหาใครบางคน ลุงสมหัวเราะเบาๆ พลางลูบหัวมันอย่างเอ็นดู ต่อมาลุงสมเตรียมบ่อไม้ไผ่เล็กๆหลังบ้าน เพื่อให้ลูกจระเข้ว่ายน้ำและอยู่รอบๆบ้านได้อย่างปลอดภัย เขานำปลาตัวเล็กๆมาป้อนทุกวัน เจ้าเขียว ชื่อลูกจระเข้ตัวน้อย ค่อยๆเรียนรู้การกินอาหารจากลุงสม มันว่ายน้ำเล่นในบ่อไม้ไผ่อย่างเชื่องและกระตือรือร้น บางครั้งมันจะกระดิกหาง หรือขยับตัวไปมา เหมือนสุนัขเล็กๆที่ดีใจที่ได้เจอเจ้าของ ลุงสมสังเกตพฤติกรรมของเจ้าเขียวทุกวัน เขาพบว่าลูกจระเข้ตัวนี้ฉลาดและเรียนรู้เร็ว มันเริ่มจำเสียงลุงสมจำชื่อของมันได้ บางครั้งเมื่อได้ยินเสียงเรียก มันจะเรียบว่ายน้ำมาหา กระโดดขึ้นฝั่งแล้วยืนมองด้วยดวงตากลมโต เต็มไปด้วยความไว้วางใจ แม้จะเป็นสัตว์ที่ลุงสมไม่เคยเลี้ยงมาก่อน แต่หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความรักและความเอ็นดู เขาไม่เคยคิดว่าเจ้าเขียวจะเป็นอันตราย เพราะเขาเชื่อมั่นในความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์ ทุกวันทุกคืน ความผูกพันนั้นเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และลุงสมก็เริ่มรู้แล้วว่า เจ้าเขียวไม่ได้เป็นเพียงลูกสัตว์ แต่เป็นเพื่อนน้อยที่อยู่เคียงข้างเขาในทุกๆวัน
เมื่อเจ้าเขียวเริ่มโตขึ้นเล็กน้อย ข่าวลือเกี่ยวกับลูกจระเข้ของลุงสม ก็แพร่ไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านที่ไม่เคยเห็นจระเข้ตัวเป็นๆ ต่างพากันหวาดกลัวและกังวลใจ บางคนถึงกับซุบซิบนินทาเบาๆว่า ลุงสมเอาอะไรมาเลี้ยงไว้หลังบ้านนะ โตขึ้นมันคงจะกัดคนแน่ๆ บางคนพากันพูดอย่างหนักแน่น ลุงสม อย่าเลี้ยงมันเลย เดี๋ยวมันโตแล้วจะอันตรายต่อเราและเด็กๆ แม้ลุงสมจะอธิบายว่าเจ้าเขียวเชื่องและไม่ทำร้ายใคร ชาวบ้านหลายคนก็ไม่เชื่อ พวกเขายังคิดว่าจระเข้เป็นสัตว์ป่าที่ดุร้ายและน่ากลัว บางวันมีคนเดินไปที่บ้านลุงสมเพื่อทักท้วงว่า ลุงสม เราห่วงความปลอดภัยของหมู่บ้านนะ ทิ้งมันไปเถอะ แต่ลุงสมก็ยิ้มเบาๆ พลางพูดด้วยความมั่นใจ อย่าห่วงเลย ข้ารู้จักมันดี ข้าเลี้ยงมันด้วยหัวใจและความรัก มันไม่ทำร้ายใครหรอก ชาวบ้านบางคนยังคงส่ายหน้าและถอนหายใจ แต่ลุงสมไม่โกรธหรือหงุดหงิด เขารู้ว่าความกลัวของชาวบ้านเกิดจากความไม่รู้ และความไม่คุ้นเคยกับสัตว์เลี้ยงแบบจระเข้ เจ้าเขียวเองก็เริ่มรับรู้ความสนใจของชาวบ้าน บางครั้งมันจะยืนริมบ่อมองคนแปลกหน้า แต่ไม่ได้ขู่หรือแสดงท่าทางดุร้าย มันเพียงกระดิกหางช้าๆ หรือกระพริบตาอย่างสงบ บางวันมันจะว่ายน้ำไปมารอบบ่อ ราวกับแสดงความเป็นมิตรให้ทุกคนเห็น ลุงสมสังเกตพฤติกรรมของมันอย่างใกล้ชิด เขารู้ว่าเจ้าเขียวไม่ใช่สัตว์ดุร้ายตามที่ชาวบ้านคิด และเขาเชื่อมั่นว่า ถ้าชาวบ้านได้เห็นเจ้าเขียวอย่างใกล้ชิด พวกเขาจะเข้าใจและไม่หวาดกลัวอีกต่อไป แม้ในตอนนี้ ความหวาดกลัวยังคงอยู่ แต่ลุงสมไม่เคยท้อ เขาพยายามสอนเจ้าเขียวให้เชื่องและปรับตัวกับสภาพแวดล้อม ทุกวันเขาจะพาเจ้าเขียวออกกำลังกายในบ่อ ป้อนอาหารด้วยมือของเขาเอง และพูดคุยกับมัน ราวกับเป็นเด็กตัวน้อย ความสัมพันธ์ระหว่างลุงสมและเจ้าเขียว แน่นแฟ้นขึ้นทุกวัน และลึกๆในใจของลุงสม เขารู้ว่าวันหนึ่ง เจ้าเขียวจะทำให้ชาวบ้านเห็นความจริงว่า มิตรภาพและความรักสามารถเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความเข้าใจได้
วันหนึ่ง ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน น้ำในคลองเริ่มเอ่อขึ้นสูง กระแสน้ำไหลแรง จนตลิ่งพัง หมู่บ้านของลุงสมเผชิญกับวิกฤต น้ำท่วมไร่นาและบ้านเรือนหลายหลัง ฝูงวัวและควายของชาวบ้าน ถูกน้ำพัดพาออกไป บางตัวติดอยู่กลางกระแสน้ำเชี่ยว ชาวบ้านต่างวิ่งวุ่น พยายามช่วยกัน แต่ไม่มีใครกล้าลงน้ำ เพราะน้ำไหลแรงและลึกเกินไป ลุงสมเห็นเหตุการณ์แล้วใจเต้นแรง เขารีบวิ่งไปที่บ้าน คว้าผ้าเช็ดหน้า แล้วตะโกนเรียกเจ้าเขียว เจ้าเขียว มานี่ลูก ช่วยด้วยนะลูก เจ้าเขียว ตัวเล็กๆที่ตอนนี้โตขึ้นพอสมควร ได้ยินเสียงเรียก รีบว่ายน้ำออกไปกลางน้ำ มันใช้แรงหางผลัดน้ำจนเกิดกระแสน้ำหมุนวนรอบตัว จากนั้นมันค่อยๆพยุงควายตัวหนึ่งขึ้นฝั่ง ชาวบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม มองด้วยความตื่นตะลึง มัน มันช่วยควายได้จริงๆ ไม่เพียงแค่ควาย เจ้าเขียวยังช่วยลากฟืนและของใช้ที่ถูกน้ำพัดไปกลับคืนฝั่ง มันว่ายน้ำอย่างชำนาญ ใช้แรงของตัวเอง ผลักและดึงสิ่งของขนาดใหญ่ โดยไม่ทำร้ายใคร ชาวบ้านเริ่มเข้าใจกันทีละน้อย ว่าเจ้าเขียวไม่ได้เป็นอันตราย มันแค่เป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์และเชื่อง เหมือนกับสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ ลุงสมยืนอยู่ริมตลิ่ง หายใจลึกๆ พลางยิ้มด้วยความโล่งใจ เขารู้ว่าเจ้าเขียวไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงอีกต่อไป มันคือเพื่อนคู่ใจ และเป็นผู้ช่วยเหลือหมู่บ้านในยามวิกฤต หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ชาวบ้านที่เคยหวาดกลัว พากันมาชื่นชมเจ้าเขียว บางคนถึงขั้นเอาปลาตัวเล็กๆมาป้อนให้มันด้วยความเอ็นดู เด็กๆในหมู่บ้านเริ่มกล้าเข้าไปใกล้ และเล่นกับเจ้าเขียวราวกับมันเป็นสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่ง ลุงสมมองเจ้าเขียวด้วยสายตาภูมิใจ เจ้าตัวน้อย ข้าภูมิใจในตัวเจ้า เจ้าช่วยชีวิตคนและสัตว์ในหมู่บ้านได้จริงๆ เจ้าเขียวกระดิกหาง พลางส่งเสียงเบาๆราวกับเข้าใจคำชม ความสัมพันธ์ระหว่างลุงสม ชาวบ้าน และเจ้าเขียว แน่นแฟ้นขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน และนี่ก็เป็นวันที่ชาวบ้านเริ่มเห็นว่า ความรักและความเอ็นดูที่ลุงสมมอบให้เจ้าเขียว สามารถเปลี่ยนความกลัว ให้กลายเป็นความไว้วางใจได้อย่างแท้จริง
หลังเหตุการณ์น้ำท่วมที่ชาวบ้านต่างพากันตะลึงและประทับใจ เจ้าเขียวกลายเป็นที่รักของทุกคน ไม่มีใครในหมู่บ้านกลัวมันอีกแล้ว เด็กๆพากันวิ่งเล่นรอบบ่อไม้ไผ่ของลุงสม บางคนเอาปลาตัวเล็กมาป้อนเจ้าเขียว ผู้ใหญ่หลายคนก็เข้ามาชื่นชมและขอบคุณลุงสม ที่เลี้ยงดูสัตว์ที่ช่วยชีวิตพวกเขา เจ้าเขียวเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ตัวมันใหญ่และแข็งแรงกว่าตอนแรกมาก แต่ความเชื่องและความฉลาดยังคงอยู่ มันเรียนรู้ที่จะว่ายน้ำและใช้ชีวิตในบ่ออย่างชำนาญ บางครั้งมันยังว่ายออกไปไกลเพื่อเฝ้าดูแลหมู่บ้าน เมื่อมีสัตว์ร้ายหรือสิ่งแปลกปลอมเข้ามาใกล้ไร่นา เจ้าเขียวก็จะพุ่งไปไล่ มันช่วยปกป้องชาวบ้านและสัตว์เลี้ยงของพวกเขาอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย ลุงสมยืนอยู่ริมบ่อ มองเจ้าเขียวด้วยรอยยิ้มและความภาคภูมิใจ เจ้าเขียว ถึงเจ้าจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของข้า แต่เจ้าก็คือลูกในใจข้า และเป็นเพื่อนแท้ของหมู่บ้านนี้ เจ้าเขียวกระดิกหางอย่างเชื่อง พร้อมส่งเสียงร้องเบาๆ ราวกับตอบกลับคำพูดของลุงสม ชาวบ้านเองก็เริ่มเลิกตัดสินสิ่งใดจากรูปลักษณ์ภายนอก พวกเขาเรียนรู้ว่า ความรักและความเอ็นดูสามารถเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นมิตรภาพ เด็กๆ เริ่มมองเจ้าเขียวเหมือนเพื่อนตัวใหญ่ที่คอยดูแลพวกเขา ผู้ใหญ่บางคนยังพากันเล่าเรื่องนี้ให้รุ่นต่อรุ่นฟัง ว่าเคยมีลูกจระเข้ตัวหนึ่ง ที่ช่วยชีวิตและสร้างความสุขให้หมู่บ้าน เวลาผ่านไป ลุงสมและเจ้าเขียวยังคงอยู่ด้วยกัน ทุกวันเจ้าเขียวจะว่ายน้ำในบ่อ เล่นกับเด็กๆ และคอยเฝ้าระวังหมู่บ้าน ลุงสมก็ยังป้อนอาหาร คุยกับมัน และลูบหัวเหมือนเดิม ความสัมพันธ์ระหว่างคนและจระเข้ตัวนี้แน่นแฟ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน และนี่คือเรื่องราวของลูกจระเข้ตัวหนึ่ง ที่เริ่มจากไข่ลึกลับกลางลำคลอง กลายเป็นเพื่อนแท้ของลุงสม และผู้พิทักษ์แห่งหมู่บ้าน เรื่องราวนี้ถูกเล่าขานต่อๆกันมา เป็นนิทานแห่งความรัก ความเมตตา และความเชื่อมั่น ที่สอนให้รู้ว่า บางครั้งสิ่งที่แตกต่างที่สุดอาจกลายเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต